สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ นี่นะครับ Saranrom Coin Channal รับซื้อเหรียญนะครับ ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ แจ้งไว้เลยนะครับ ไลน์ ID 0954124443 แล้วก็อีกหนึ่ง ไลน์ ID นะครับ saranrom888 นะครับ ติดต่อได้ทั้ง 2 ช่องทางนะครับ ยังติดต่อยังส่งรูปกันมาได้ทุกๆวันนะครับ ขอย้ำว่ายังส่งรูปมาได้นะครับ เพื่อนไม่ได้เต็มหรือว่ามันขึ้นข้อความเตือนอะไรนะครับ ยังติดต่อได้นะครับ มีข้อความใหม่ๆ ส่งเข้ามาทุกวันนะครับ ก็อาจจะตอบช้านะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ อดใจรอนิดนึงนะครับ ผมจะทยอยตอบกลับทุกๆท่านให้เร็วที่สุดนะครับ ตอบกลับแน่นอนนะครับ ถ้าไม่ตอบกลับ ผมจะไม่ได้ซื้อเหรียญที่ท่านส่งมาขายอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้คือเครื่องยืนยันว่าผมตอบกลับทุกท่านนะครับ แต่จะช้าหน่อยนะครับ คลิปนี้นะครับมาดูนะครับส่งมาจากบางปะอินนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ วันนี้บันทึกคลิปตรงกับวันที่ 20 มิถุนายน 2565 นะครับ มีมา 2 กล่องนะครับ เดี๋ยวแกะกล่องนี้ก่อน นะครับ จากอยุธยาแล้วเดี๋ยวนครปฐมเดี๋ยวค่อยแกะนะครับ เนี่ย ติดต่อได้นะครับไลน์ผมติดต่อได้มีส่งกันมาทุกวันนะครับ ไม่ทุกวันเกือบทุกวันนะครับ บางวันก็ 2 กล่อง 3 กล่อง บางวันก็ไม่มี แต่ก็คือมีส่งเหรียญมาขายได้จริงๆนะครับ อันนี้จากอยุธยานะครับ เดี๋ยวแกะดูกันเลยนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับว่า เหรียญอะไรนะครับที่ผมรับซื้อแล้วก็ ส่งมาขายได้นะครับ อันนี้ติดไว้ค่อนข้างแน่นหนานะครับ ก็ติดแม็กด้วยนะครับ ขอแกะเลยละกันนะครับ ก็บันทึกคลิปไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับว่า เหรียญ แกะจากกล่องนะครับ ถ้าเหรียญไม่ตรงตามที่ตกลงก็ผมก็จะใช้คลิปของผมนะครับ เป็นหลักฐานในการอ้างอิงนะครับว่า รูปเหรียญที่ส่งมากับเหรียญที่ส่งมามันไม่เหมือนกันนะครับ ผมจะได้ส่งคืนกลับไปนะครับ อันนี้เป็น เลขที่บัญชีนะครับ ฝากมาเลยนะครับ เลขที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับ ถ้าเหรียญตรงตามที่ผมประกาศรับซื้อแล้วก็ รูปเหรียญ ที่ส่งให้ผมดูนะครับ ตรงเหรียญตรงกันนะครับ คือเดี๋ยวผมโอนเงินให้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับที่ คุณพี่นะครับ คุณพี่ท่านนี้ส่งมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็รอนิดนึงนะครับ ผมกำลังแกะอยู่นะครับ ก็อย่าใจร้อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เป็นเหรียญ นี่นะครับ แค่นี้นะครับ เทออกให้เห็นเลยนะครับ ว่ามีเหรียญอยู่แค่นี้นะครับ นี่นะครับ เทออกให้เห็นเลยนะครับมีเหรียญ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมก็ได้เห็นเหรียญ พร้อมๆกับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับ มีเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญ10 บาทปี34นะครับ ปี34 2เหรียญนะครับ เห็นไหมครับ ปี34นะครับก็ตัวนี้ไม่ใช่เหรียญหลักๆนะครับที่ทางช่องรับซื้อแต่ก็คือรับซื้อนะครับเหรียญละ15 บาทนะครับรับซื้อในกรณีที่มีเหรียญหลักๆส่งมาขายนะครับ3 3 4เอ้ย4 3 4 4นะครับเนี่ยตัวนี้ผลิตน้อยนะครับติดอันดับ1ใน10นะครับแต่ก็คือยังพบเจอกันบ่อยอยู่นะครับอันนี้ซื้อเหรียญละ15 บาทนะครับแล้วก็มีปี42ปี42รับซื้อนะครับ เหรียญละ20 บาทนะครับช่องผมรับซื้อราคานี้นะครับ แล้วก็มีปี41มา1เหรียญนะครับ อันนี้รับซื้อ80ถึง100 บาทนะครับ ปี41นะครับแล้วก็วันนี้ได้เหรียญ5มา2เหรียญ3เหรียญนะครับ นี่นะครับปี46เหรียญ5 บาทปี46นะครับ2เหรียญ นี่นะครับเป็นบล็อกธรรมดานะครับตัวนี้รับซื้อสภาพนี้ซื้อเหรียญละ400นะครับแล้วก็มาดูเหรียญนี้อีก1เหรียญนะครับมาดูว่าเป็นเหรียญ5 บาทอีก1เหรียญนะครับปีพศอะไรครับเพื่อนๆลองดูนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีเส้นหน้าบอนะครับเดี๋ยวดูตำหนิก่อนนะครับ ไม่มีเส้นหน้าบอนะครับ นี่นะครับแล้วก็ ตรงนี้ นะครับ ไม่ชนกับเลข5นะครับมันจะมีช่องห่างอยู่นิดนึงนะครับ ดูสิดูตรงอื่นที่มีอะไรอีกพศ จุดตัวหน้าชิดตัวพอนะครับ ใช่ไหมครับเพื่อนๆเหรียญนี้ใช่ไหมครับ เหรียญ5 บาทปีพศ2540นะครับ เหรียญนี้ทางช่องรับซื้อเริ่มต้นที่ 4,000 บาทนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ขอบก็มีหลายตำรานะครับเป็นองค์ประกอบนะครับว่า นิกเกิลเยอะกว่าบ้างหรืออะไรบ้างนะครับแต่ว่าด้วยเหรียญมันอาจจะไม่ตายตัวในกระบวนการผลิตนะครับ เหรียญนี้ส่งมาจากคุณพี่จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่ครับสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ก็ รับซื้อนะครับเหรียญ5 บาทปีพศ2540นะครับนี่นะครับ ก็ราคาตามสภาพนะครับ เริ่มต้นที่ 4,000 บาทนะครับเพื่อนๆ เหรียญ 5 บาทปีพ.ศ. 2540 นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปตรวจสอบให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนจะทำการโอนเงินนะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้ก็ได้เหรียญมาทั้งหมดนะครับ ปี 46 2 เหรียญนะครับ แบบนี้จะชัดกว่านะครับ ปี 46 2 เหรียญนะครับ อันนี้ 400 นะครับ แล้วก็มีปี 42 นะครับ 1 เหรียญ ปี 43 44 432 แล้วก็44 1 เหรียญนะครับ ตัวนี้เป็นเหรียญย่อยๆนะครับ ไม่ใช่เหรียญตัวหลักๆนะครับ ก็รับซื้อแต่ว่าไม่เกิน 15 บาทนะครับ ช่องผมรับซื้อนะครับ ตัวนี้จะมีราคาสุดนะครับ ที่ส่งมาก็เป็นเหรียญ 10 บาท ปีพ.ศ. 2541 นะครับ เริ่มต้นที่ 80 บาทนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้แพงสุดนะครับ เหรียญ 5 บาท ปีพ.ศ. 2540 นะครับ 5 ปี 40 นั่นเองนะครับ ก็พี่เขาบอกว่าพี่เขาทำงานเกี่ยวกับเก็บเงินอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็เขาเก็บไว้หลายปีแล้วนะครับ เก็บเหรียญพวกนี้นะครับ ก็มีความจำเป็นนะครับ ต้องการที่จะขายเหรียญเพื่อเอาเงินไปใช้ ใน ภารกิจในเรื่องส่วนตัวของพี่เขานะครับ ก็พี่เขาติดต่อมานานแล้วนะครับ ก็เป็นเดือนแล้วล่ะครับ แต่ก็ ติดต่อแล้วก็เงียบไปนะครับ ผมก็ไม่ได้ตามไม่ได้อะไรนะครับ เพราะว่า ก็นึกว่าพี่เขาไม่ขายนะครับ ก็ผมก็เสนอราคาไปตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ แต่ก็คือเราก็ไม่ได้ไปแบบยังไงอะ ต้องซื้อให้ได้ต้องซื้อให้ได้นะครับ การซื้อขายมันอยู่ที่ความสมัครใจนะครับ ก็พี่เขาก็ติดต่อผมมา อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เงียบไปประมาณ 2 อาทิตย์ แล้วก็เมื่อไม่กี่วันก็ติดต่อมาอีกนะครับ ก็ผมก็คุยกันนะครับ คุยระยะเวลาที่คุยกันก็ประมาณ เป็นเดือนนะครับ แต่ไม่ได้คุยกันทุกวันนะครับ แต่ว่าคุยกัน 3 ช่วงในระยะเวลาเดือนเดือนนิดๆนะครับ ผมก็พูดคุยนะครับ ก็คุยกับพี่เขานะครับ แล้วก็พี่เขาก็ตัดสินใจขายเพราะว่ามีความจำเป็นนะครับ ก็ยินดีรับซื้อนะครับเนี่ยเหรียญพวกเนี้ย มันพบเจอได้ในระบบหมุนเวียนนะครับ แล้วมันมีราคา มันขายได้จริงนะครับ แล้วก็รับซื้อจริงๆนะครับ หลายๆช่องรับซื้อนะครับ เป็นที่ยอมรับเหรียญพวกนี้นะครับ ก็ ลองศึกษากันดูนะครับ เหรียญที่ผ่านมือเข้ามานะครับ ก็เหมือนกับคุณพี่ท่านนี้ก็โชคดีนะครับ ได้เจอเหรียญ 5 บาทปี 40 แล้วก็เหรียญอื่นๆนะครับ ก็เหมือนเหรียญพวกนี้มูลค่าอาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ก็มันก็เกิน 10 บาทนะครับ เนี่ย 80 90 นะครับ ก็มีกำไรนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ยังไงอ่ะ5 บาทขายได้400มันก็เพิ่มมูลค่านะครับแล้วก็ตัวนี้เริ่มต้นที่ 4,000 นะครับ มันคนละเรื่องกันเลยนะครับ5 บาทกับ 4,000 นะครับ แต่ผมไม่ได้ซื้อ 4,000 นะครับตัวนี้ผมซื้อมากกว่านั้นนะครับแต่คือผมแจ้งราคาเริ่มต้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆฝาก ช่องไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากรายการเหรียญที่ทางช่องรับซื้อเพื่อนๆลองไปหาดูนะครับถ้าไม่ขายราคายังไม่ได้ ก็สะสมไว้ได้นะครับเก็บไว้ก่อนรอวันหนึ่งที่ ราคามันสูงขึ้นหรือว่าท่านมีความจำเป็นนะครับท่านก็สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้เลยนะครับก็ เหมือนเหรียญพวกนี้ในกลุ่มเหรียญที่ผมรับซื้อ ช่องผมนะครับจะเน้น Saranrom Coin Channal จะเน้นรับซื้อเหรียญที่ ได้รับความนิยมแล้วก็ซื้อขายได้จริงซื้อขายได้เลยนะครับ ท่านก็จะได้เร็วหน่อยนะครับไม่ เหรียญบางชนิดทางช่องไม่ได้รับซื้อเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันยังไม่มีราคานะครับอาจจะมีราคาแต่ว่ายังไม่ได้รับความนิยมนะครับทางช่องเน้นรับซื้อเหรียญที่ ซื้อมาขายไปได้เร็วๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวให้ดูนะครับแล้วก็ขอขอบคุณคุณพี่ท่านนี้นะครับจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับส่งเหรียญมาให้ทางช่องนะครับ นี่นะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ นี่นะครับ ได้เหรียญมานะครับก็โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ